สวัสดีครับทุกคนผมตั้มนะครับ Leafandfern นะครับวันนี้ตั้มจะมาขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับเพียงเข้าไปในไลน์ Leafandfern นะครับ แล้วก็กดติดตามครับแค่นั้นครับ Leafandfern ก็จะมีกำลังใจขึ้นในการผลิตคลิปดีๆมาฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปไหนที่ท่านดูแล้วเนี่ยฝากรบกวนกดไลค์นะครับในคลิปนั้นให้ตั้มทีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตั้มก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Leafandfern นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับทุกคนผมตั้มจาก Leafandfern นะครับ อ้าววันนี้พาเพื่อนๆมาชมไม้ใบสวยอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็มาช่วงแนะนำต้นไม้ทีละสายพันธุ์กับ Leafandfern นั่นเองนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นไม้เส้นใบเหมือนนีออนเนี่ยก็คือใบอ่อนของเจ้า philodendron splendid นะครับ ก็คือเป็นลูกครึ่งของ verrucosum กับ ตัว gloriosum นะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ผมชอบนะ ตระกูลพวกนี้คือเส้นใบเขาสวยงามอ่ะแล้วก็การเลี้ยงดูเนี่ยจะง่ายกว่าพวก verrucosum หรือ gloriosum มากๆนะครับ แต่ว่าผมอยากเลี้ยงให้เขาสวยไงนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะ ต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาใบใหญ่และสวย เพราะว่าเขามีขนาดใบที่ใหญ่ได้มากกว่านี้นะครับ เขาจะเป็นพืชที่ค่อนข้าง ชอบความชื้นในอากาศค่อนข้างสูง เครื่องปลูกต้องโปร่งนะครับแล้วก็มีเนื่องจากเป็น philodendron นะครับ ก็ จำเป็นที่จะต้อง ใช้เขาเรียกว่า หลักนะครับ ในการให้เขายึดเกาะนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ผมทำ moss pole ขึ้นมาคือเสาหลักจาก sphagnum moss นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันมีความชื้นค่อนข้างดีแล้วรากเนี่ยชอนไชได้ง่าย เพราะว่าเขาเนี่ยหรือ philodendron ตัว splendid gloriosum verrucosum นะครับ พวกนี้ รากเขาเนี่ยไม่ได้เหมือนกับ พวก philo อื่นๆนะครับ คือรากที่ตามข้อเขาจะเป็นราก ที่แห้งเร็วแห้งง่ายนะครับ คือถ้าเขาสามารถที่จะมีความชื้นในอากาศได้รากเขาก็จะเติบโต ทีนี้พอรากตามข้อที่เขาสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันสามารถที่จะดูดความชื้นได้ดีนะครับ ข้อเขาก็จะใหญ่ใบเขาก็จะโตนะครับ อันนี้เพื่อนเพื่อนต่างชาติผมแนะนำมานะ ว่าประมาณนี้นะครับ ก็เลยมีความสนใจเพราะว่าเลี้ยง verrucosum เมื่อก่อนก็เลี้ยงตายเนาะ ก็ตัวนี้ก็ไม่งามนะครับเลี้ยงได้แต่ไม่งามถือว่าเลี้ยงง่ายกว่า แต่ในความรู้สึกผมอะคือส่วนตัวแล้ว ไม่ได้ต้องใหญ่เท่าเขาให้ได้เพราะเขาใหญ่ขนาดแบบว่าโอ้โหคุมตัวคุมด้านหัวมิดเลยนะครับบังหน้าได้เลยเนาะ ใบยาวประมาณเกินฟุตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ การเลี้ยงดูเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเขาชอบชื้นในอากาศชอบเครื่องปลูกที่โปร่งนะครับความชื้นในอากาศค่อนข้างสูงเพราะเขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างจัดไปอยู่ในอากาศร้อนชื้นในทวีปอเมริกาใต้นะครับ ทีนี้เขาก็จะเลี้ยงด้วยแสงแดดที่ไม่จำเป็นต้องเยอะเพราะป่าในนั้นมันรกเนาะรกทึบคือด้านบนมืดมากแสงลอดลงมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเขาก็เลยจัดว่าเป็นไม้ที่ไม่ได้ไปชอบแดดจัดเลยนะครับผมแดดก็ประมาณ 60% ด้วยซ้ำ 6-70% นะครับ หรือแดดเช้าแค่นั้นพอนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะได้ไม้สมบูรณ์แบบนี้นะครับใบ ออกมันนีออนขนาดนี้เลยมองด้วยตาเปล่าก็สว่างนะครับเหมือนในรูปเลยนะครับใบอ่อนเขาจะสวยมากนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ต้องมาอัปเดตทั้ง verrucosum ทั้งตัว splendid ให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเลี้ยงขึ้นเสา moss pole ของผมแล้วเนี่ยมันจะสวยจริงไหมเหมือนที่เพื่อนผมพูดหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในพวกคลิป short ให้ดูกันนะครับส่วนโรคที่เกิดบ่อยๆก็คือพวกจุดนะครับพวกจุดสนิมนะครับ ที่เนี่ยผมให้ดูเนาะนี่เห็นไหมครับทุกคน เนี่ย นะครับจุดสนิมเนี่ยที่ใบนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นจุดเนี่ยแหละครับ ก็เลยบอกว่า พวกนี้นะครับคือต้องบอกเลยว่า มัน เขาเรียกว่า ผมใช้จอยอ่ะเนี่ยมันก็เลยไม่ลามนะครับจอยผสมน้ำฉีดบางๆเพื่อหยุดยั้งการที่มันจะขยายตัวของเชื้อพวกแบคทีเรียนะครับที่มันมีอยู่นั่นเองนะครับ ก็เนื่องจากจอยผมไปใช้กับพวกองุ่นด้วยไงพวกราสนิมอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับฝากเพื่อนๆทุกคนมีข้อสงสัยก็ติดต่อมาได้นะครับในทุกช่องทางเรา Facebook Fanpage IG Channel แล้วก็ YouTube Channel นะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามในหน้าแรกให้ตั้มทีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตั้มทำคลิปต่อๆไปแล้วตอนนี้ก็มีคนติดตามประมาณ 1,200 คนแล้วอยากได้เพิ่มนะครับจะได้ทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม Leafandfern นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปกับเจ้าสปิริตนะครับสวัสดีครับ